คุณผู้ชมทุกท่านครับปัญหาเครื่องปิ้งขนมปังกดและไม่ล็อกนี่คือปัญหาที่พบเจอบ่อยมากที่สุดจนบางท่านบางครั้งนะครับคิดว่าเสียนะครับแล้วก็เก็บทิ้งไปเลยเพราะว่าของก็ไม่แพงเท่าไหร่ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะซ่อมกันนะครับจริงๆแล้วไม่เสียนะครับเครื่องปิ้งขนมปังไม่ได้เสียกันง่ายๆนะครับผู้ชมนะครับวันนี้จะมาบอกวิธีแก้ง่ายๆกันเลยทีเดียวอย่าเพิ่งนำไปทิ้งเพราะว่าของยังไม่ได้เสียถึงแม้ท่านไม่ได้เป็นช่างท่านก็สามารถแก้ไขปัญหาเองนี้ได้ก่อนหนึ่งก็ถอดกรอบภายนอกออกมาก่อนเลยนะครับจะมีน็อต6ตัว7ตัวอะไรต่างๆก็แล้วแต่รุ่นนะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับขั้นแรกก็ถอดออกมาก่อนเลยหลังจากนั้นนะครับก็เปิดฝาข้างออกมานะครับแล้วก็ดูตรงบริเวณนี้คุณผู้ชมนะครับตรงด้านหลังที่เป็นตัวกดวิ่งขึ้นวิ่งลงเขาจะมีสนามแม่เหล็กแล้วจะมีแผงแล้วก็มีตัวหม้อแปลงอยู่ครับดูตรงหม้อแปลงนะครับจะมีสนามแม่เหล็กอยู่ดูว่าสนามแม่เหล็กนะเขาล็อกหรือเปล่าอาจจะมีสิ่งสกปรกนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษขนมปังหรืออะไรต่างๆไปติดไว้นะครับขั้นแรกทำความสะอาดก่อนเลยนะครับแล้วก็ดูตรงสวิตช์นะครับบางทีถ้าเกิดสวิตช์ไม่ติดนะครับดูตรงสวิตช์ว่าเวลาที่เรากดลงมาน่ะสวิตช์ถึงกับตัวที่เรากดหรือเปล่านะครับสวิตช์ด้านขวามือนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นตัวล็อกแล้วลองกดลงมาดูว่าแป้นที่เรากดลงมาน่ะโดนกับสวิตช์ด้านขวามือหรือเปล่าในส่วนด้านซ้ายเป็นตัวล็อกจะต้องเสียบไฟนะครับเพราะถึงทำงานนะครับเพราะว่าเป็นแผงสนามแม่เหล็กต้องทำงานด้วยไฟฟ้าเท่านั้นนะครับผู้ชมนะครับหลังจากซ่อมเสร็จแล้วคุณผู้ชมนะครับก็เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับแค่นี้ก็แก้ปัญหาได้แล้วครับ